ฮัลโหลกับสวัสดีทุกคนนะคะ เรามาพบกับช่องป้า The Channel หรือสายฟรีโนหนึ่งนั่นเอง วันนี้เราก็จะอาจเล่น Free Fire บ่อยหน่อยนะคะ ก็ขออภัยเสียงอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าข้างๆบ้านเรามันจะมีเสียงมาปนกันนะคะทุกคน โอเค นี่คือ Free Fire เราจะมีหลายรหัสนะ มีเยอะทุกรหัสเลยทุกคน เราก็ต้องพยายามเล่น แต่รหัสที่เราต้องการเล่นคือรหัส ชื่อชื่อชื่อรหัสอะไรล่ะทุกคน ทุกคนคิดว่ารหัสอะไรหรอ อืม รหัสเฟซนั่นเอง รหัสเฟซก็อาจจะแบบกากมาก มันเป็นแบบเป็นสายฟรีได้รับมาจากฟรีๆเลยนะคะทุกคน จะฟรีเลยทุกอย่างเลย เพราะเราไม่มีเป็นเติมนะคะทุกคน เพราะเราเราเติมไปก็ไร้ประโยชน์นะคะ ก็เลยแต่งชื่อว่าสายฟรีโนตหนึ่งแต่ชื่อช่องจะเป็นชื่อเดิมนะคะ กิมจิน้อย ไปล้างมือ แล้วที่ใจรอนะตอนเรากำลัง โอเค เดี๋ยวเตรียมฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องให้ฟังในวันอื่นนะคะ นี่นะคะ อันนี้เรา นี่คือไอ้ก้านะคะทุกคน ไว้ เครื่องอาจจะค้างนิดหน่อย อะไรทุกคน นี่นะคะทุกคน นี่เป็นไอ้ก้า เราไม่ต้องการใช้ เราจะไปใช้คาเพลล่านะคะทุกคน มาค่ะแต่งตัวเลยค่ะ นี่เราไม่แต่งนะคะ เราจะไม่ใส่หัวมัน เพราะหัวมันไม่สวย เราจะใส่อย่างนี้ค่ะ หน้าตาคือรู้สึกว่าตรงหน้านะคะทุกคน หน้าตรงหน้าใบหน้า มันต้องเป็นหน้าแบบนี้ไม่ใช่สวย สวยนะคะทุกคน เนี่ยหัวเนี่ยไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไร เพราะว่ามันไอ้เนี่ย เยอะมาก เนี่ยทุกคน คือ อันนี้ก็ถ้าได้ฟรีนะคะทุกคน เตรียมรับกันได้เลย ขออนุญาตรับของก่อนนะคะทุกคน มาดูกันว่าใครเชิญ อืม โอเคทีมเต็มแล้วนะคะทุกคนก็ เสียใจด้วย เราก็จะไม่ได้เล่นกับเขาโอเค วันนี้ลงแรงนะคะทุกคนแรงเราก็จะกากโคตรโคตรของโคตรเลย โอเคนะคะ เตรียมฟังเพลงใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะร้องให้ฟัง หยอกเย็นหยอกหยอกเราจะไม่ร้องเพลงหรอกค่ะ โอเคมาแล้วมาแล้ว เราจะเป็นใส่ฟรีเก็บเก็บไว้เนี่ยนะเขาเรียกอะไรนะเพชร ไม่ได้เล่นนาน ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยมันช้ามากเลยเน็ต ไวไฟบ้านเราก็อาจจะช้านิดนึงนะ ค้าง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 เดินไม่ได้ค้าง ค้างละค้าง ของหมดเสียเลย โอ้โห เด็ดเพชรหนึ่ง ของหมดแล้วทุกคน นี่เราสังเกตดีๆนะคะ มันจะมีไอ้สีขาวๆถือที่มือนะคะ เป็นกลมๆนั่นแหละ ถ้ามันจะวางแล้วเราก็จะรู้นะคะ เราก็จะยืนอยู่กับเขาก่อน เดี๋ยวเขามาวางใกล้ๆ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อย่างมีสไตล์ วันนี้ลง ลงไหนดี เขาดูดาวแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่หอดูดาว ขออภัยนะคะ ยังไม่ลงเลยค่ะ โอเควันนี้เราเอานกมา มันก็จะเร็วหน่อย มันจะเป็นสีแบบนี้ ถ้าเราใช้นกอะ ใช้เป็นนกนะคะทุกคน มันจะเร็ว โอเค ลงมาเจอปืน เก็บไว้ก่อนนะคะ เราเจอปืนไหนลงมามันมีคนอยู่แถวนั้น ให้ทุกคนเก็บปืนมาให้หมดเลยนะคะ เครื่องค้างอะทุกคน เราเจอมอไซค์ มอไซค์จะขับเร็วมากกว่ามอไซค์ปกติค่ะ มอไซค์ปกติมันจะขับเร็วพูดผิดค่ะ โอ้ยเจอคน ขออนุญาตค่ะ เราจะไม่ตายก่อนเด็ดขาด อุ้ยตายอ่ะทุกคน มาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูเขาก่อนนะคะ ถ้าเขาเป็นโปรเราก็จะได้แบน โอ้โห รู้สึกว่าจะไม่ใช่โปร โอเคไปต่อค่ะ เราเล่นต่อ สรุปแล้วลดห้า โอ้ แรงยิ่งน้อยอยู่ด้วย เดี๋ยวเราค่อยเล่นตาต่อไปค่ะ ไม่เป็นไร เซิร์ฟนอกจะมีการสุ่มตัวละครใน Lucky Royale แบบเงินด้วยนะคะ แนะนำให้ไปเล่นเซิร์ฟนอกแต่เซิร์ฟนอกเราจะอ่านไม่ออกถ้าอ่านไม่ออกก็ เสียดาย เนี่ยมันจะมีให้สุ่มตัวละครหลายตัวละครจะมีสุ่มตัวละคร ตัวละครที่เราซื้อไม่ได้ และตัวละครที่เราซื้อได้ เหมือนใน Lucky Royale ปกติเลยค่ะในประเทศไทย ในเซิร์ฟไทยใช่ไหมคะ แล้วเซิร์ฟนอกมันจะมีตัวละครอื่นๆมาด้วย อย่างเช่นลอร่า แล้วก็มิเกล ยกเว้นตัวละครที่มันโหดๆนะคะ นี่ค่ะ เซิร์ฟนอกมันก็จะมีด้วยนะคะ เนี่ยทุกคนเขาได้กันแล้ว แต่พี่ไม่ได้เพราะว่า มันไอ้นี่ไงทุกคน คือพี่ ทำแบบเนี้ยแบบ แบบว่าแบบลง rank หรือไม่ลง rank สี่วีสี่มันก็ไม่ขึ้นที่พี่แล้วสรุปว่าพี่ก็อดเล่น พี่ก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ทันเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
หอดูดาวเหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่หอดูดาวสิติดหอดูดาวแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลงหอนาฬิกา หอดูดาวดีกว่า นี่นะคะเรา จะลอง ไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะหาเดินไป เพราะว่าหอดูดาวของมันจะเยอะกว่าปกตินะคะ มันจะเยอะมาก เราจะไปหอดูดาวให้ได้ ไปหอดูดาว จงไป ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ถึง อุ๊ยแต่เราเจอนั่น กล่อง กล่องอย่างนี้มันจะดีมากเลยนะทุกคน ปืนนี้เล่นเล่นแบบยิงหัวนะคะ มันก็จะปัง เล่นง่ายมากปืนแบบนี้ ปืนแบบนี้จะเจอไอ้นะปืนแบบนี้จะเจอในช่วง ช่วงไอ้เนี่ยคือ airdrop ตกนะคะปืนลูกลูกปืนอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เจอไอ้วอล เก็บถ้าเจอไอ้วอลกับทุกคนเก็บนะคะเพราะว่ามันจะไอ้นี่ ไว้ป้องกัน คนมาใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เรื่องพวกนี้เดี๋ยวเขาก็จะฝึกไอดี ให้ ไม่ใช่บนนี้มีคนนะ ขอแตก เรา เราไม่ต้องเออเรามี sniper ไม่เอา อืม อืม อืมโอเคทุกคนพอละ ก็จะเอาปืนนั้นไม่น่าหรอกทำไมอันนี้มันมีของน้อยจัง โอเคไปค่ะมุ่งหน้าไปที่ หอดูดาว ของเรา เนี่ยเนี่ยมันจะมีขึ้นอยู่นะคะทุกคน ไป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  ไปค่ะ ชึบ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  ช่วงนี้อาจจะเล่น Free Fire บ่อยหน่อยนะคะเพราะว่า เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire ทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนโปรไฟล์ใน YouTube บ่อยก็อาจจะเป็นเรื่องที่คิด คิดหาภาพ Free Fire นะคะทุกคน มีโลโก้แล้วนะสายฟรีโนหนึ่งค่ะ ฝากไป ติดตามด้วย โอเคค่ะไปเลย เย่ เออเลย ไม่เป็นไรเราเดินได้ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะทุกคน โอเค ไปค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาฟาร์มของกัน อืมแต่วันนี้เราจะมาเล่นนอกวงฟาร์มวงดี โอเคค่ะไปทางนี้นะคะทุกคน มาพันยาก่อนยาเหลือน้อยแล้วด้วย เลือดเหลือน้อยมากกว่ายาทุกคน ไป ไม่เอา เราต้องการไอวอล อ่าได้ระเบิดดีแล้วค่ะเจอระเบิดก็เอาระเบิดไปด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปโลด ไปกันค่ะทุกคนเอ้ยมันเมื่อกี้เหมือนเห็นที่ยิงอยู่นะ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะยิงให้เข้าวงให้ได้ ว่าวงยังไม่มาหรอกนะ แต่รู้สึกเริ่มจะมาแล้วถ้าวงแบบบีบก็คือวงจะมาแล้วนะคะทุกคน โอเคเข้าวงนะคะทุกคน เหลือสิบเจ็ดคนเรายิงได้หนึ่งคนเองอ่ะ ไปค่ะแต่ถ้าเราได้ที่หนึ่งคือเราก็จะได้แรงเยอะนะคะทุกคน ปืนแต่งเราจะไม่เล่น เราไม่ได้ชอบโอเคนะคะมาตรง อุ๊ยเจอปืนปืนยิงรัวให้ทุกคนเก็บนะคะ เออเปลี่ยนปืนแล้วกัน โอเคค่ะ ระหว่างตรงนี้ก็หาของที่เราไม่จำเป็นก่อนนะคะ ไปค่ะ เซิร์ฟนอก ก็จะมี skin เยอะค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ก็ รถแบบนี้ แต่ละที่จะมีรถไม่เหมือนกันนะคะแบบบางแบบก็จะมีเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟอื่นก็จะไม่ใช่แบบเนี้ย ที่จะเป็นรถแบบแต่งนะคะก็จะเล่นไม่ค่อยขึ้นเนินไม่ได้ เราว่าเดินดีกว่านะ แต่ขอหมดออกก่อน โอเคนะคะเวลาถ้าเราอยู่แรงแดงให้กรุณารีบหา คืออะไรทุกคนมันคือชื่ออะไรนะ คืออะไรนะ ว่า รีบ มันคืออะไรอ่ะเราก็ลืม อ๋อรีบหาไอวอลนะคะทุกคน เพราะถ้าเราไม่หาไอวอลก็ปุ๊บก็ตายนะคะทุกคน เพราะว่าพวกแรงแดงแรงแกนมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเล่น ลงมาแล้วทุกคนลงมาแล้ว ไปค่ะ ไปลูก อยากยิงเรียกคนอ่ะทุกคน เข้าวง ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ทุกคนลงมาแล้ว นะคะทุกคนวงมาแล้ว วงมาแล้ว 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 โกโกอาโกกาโกเรโมโกโกโรโต หยิบปืนนี้ไว้รอเลยทุกคน เออตาย โอเคนะคะ เราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ มาดูกันว่าแรงเราจะเพิ่มหรือจะลดนะคะ ไปเลย โอสอง เพิ่ม โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย